อาทิตย์นี้ใส่แพมเพิร์สเอาไว้ให้พร้อม เพราะคุณจะขำกันกระจายไปกับเหล่าซุปตาร์ที่มาปาร์ตี้แฟนซีใต้ท้องทะเล ใน Hollywood Game Night Thailand
ชุดนี้เจ้าแห่งทะเลโปไซดอนไง
คิดถึงคิดถึง
วันนี้แซนด์วิชอีกไหมครับ
ดีเลย
คุณเต้ยอันนี้คุณแต่งเป็นแจ็คสเปโร่
ใช่ครับมีอาวุธด้วยเอาไว้เกี่ยว
โอ้โห
หนูเปิดหินรอเลย
เปิดหินรอแล้วมา
และหินไม่ธรรมดาด้วยหินดำด้วยหินดำด้วย
และบทลงโทษสุดฮาต้อนรับเทศกาลวันแม่ที่จะทำให้คุณหยุดหัวเราะไม่ได้
เป็นแม่บ้านเซ็กซี่
พี่ติ๊กฮะพี่ติ๊กเหมือนกระต่ายป่วยพี่ติ๊กเหมือนกระต่ายป่วยครับผม นางตานี เต้ยกับน้ำตาลครับถ่ายหนังโป๊สตูนู้นครับ
พบกันอาทิตย์ที่ แปด สิงหาคมนี้ หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม